สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกน้ำก็จะพามาเที่ยวตรงในตัวเมืองของ Maidstone นะคะ It's Maidstone baby โอเค ก็เดี๋ยวจะมาดูบรรยากาศกันนะคะว่าเป็นยังไง <laughs> อันนั้นเป็นอะไรคะ baby เดี๋ยว เป็นปกติเลยนะคะ ที่ตามสถานที่ต่างๆ จะมีคนเล่นดนตรีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาเงินไปให้เขาเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ1 ปอนด์ ก็แบ่งปันน้ำใจกันเล็กๆ น้อยๆ นะคะ เพราะว่าเราฟังเสียงดนตรีก็เราเพลิดเพลินเหมือนกันค่ะ Baby คะ Are you happy? <laughs> ตอนนี้อากาศ 21 องศา อากาศดีมาก แดดก็กำลังดีค่ะ แล้วก็มาเดินเล่นกัน Where is my love? Babe? What you looking for?
Looking the prices.
Oh, this is not real.
But this just don't work.
เรากำลังจะไปกินอาหารเป็นอาหารฝรั่งเศสกันนะคะ เขาเปิดเที่ยง
Sanitizer. Sanitizer over there.
ตอนนี้ก็ 11โมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปนั่งรอนะคะ
You have spray here, love. Anyway.
เป็นร้านนี้นะคะ อันนี้เป็นเมนูนะคะ
To be honest.
ก็ตั้งแต่โควิดมาเขาก็จะให้เมนูแบบว่าใช้แล้วก็ทิ้งเลยแบบนี้ เกือบทุกร้านเลยค่ะ วันนี้เราก็ออเดอร์นะคะ เป็น starter มาแชร์กันนะคะ French bo man this we order this one is correct. ข้อดีของลูกน้ำความโชคดีของตัวเองก็คือกินอาหารง่ายค่ะ อยู่ต่างประเทศก็คือชอบลองชอบกินแต่ถ้าอยู่ที่บ้านเราก็ทำอาหารไทยปกติกิน แต่ถ้าออกข้างนอกเราก็อยากจะลองอาหารอย่างอื่นจำได้ว่ากินอาหารฝรั่งเศสครั้งแรกที่ปารีสค่ะ พี่สาวกับพี่เขยพาไปกินนะคะ แล้วก็น้องสาวอีกคนนึงด้วยน้องสาวคนเล็กเราก็ไปกินกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็น่าจะประมาณแค่ครั้งสองครั้งค่ะ วันนี้เดินผ่านเห็นร้าน บรรยากาศร้านแล้วก็น่ารักดีแล้วก็อาหารก็ไม่แพงด้วยนะคะเราก็เลยลองแวะกันดูเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงกันค่ะสั่งน้ำปกติกินนะคะน้ำเลมอนเนดกินไม่ได้ดื่มไวน์อะไรเพราะว่าเดี๋ยวกลับไปต้องอ่านหนังสือสอบพรุ่งนี้ค่ะ อาหารมาแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นเนื้อแกะนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เนื้อวัวนะคะมาดูกันว่าเป็นยังไง
It's a big portion for us. Oh, it's have broccoli.
Yeah.
Mm.
Try.
No, it's for you.
For me?
Mm-hmm. Ah,
Mm. Babe, how is your food?
Very delicious. Mm, very good. Very, very good.
And me? อร่อยมากนะคะอาหารแต่ว่ามัน ถั่วสีขาวเนี่ยค่ะมันเยอะเกินไปจริงๆกินไม่หมดค่ะแต่เนื้อแกะอร่อยมากอืม
And now we're gonna
My baby ค่ะวันนี้เราก็กลับบ้านแล้วนะคะอิ่มมากเสร็จอาหารเที่ยงแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบาย